มีคนถามอ้อเยอะมากนะคะว่าอ้อซื้อน้ำใบย่านางที่ไหน ตอนที่อ้อเป็นไทรอยด์อ้อใช้ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำสกัดสมุนไพรนะคะ นอกจากมีใบย่านางแล้วเขามีใบเตย สมอไทย เชียงดา ใบบัวบก ดอกสายน้ำผึ้งแล้วก็ดอกเก๊กฮวยด้วยนะคะ คืออุดมไปด้วยสมุนไพรนะคะ คือสะดวกมากเพราะว่าเขาเป็นน้ำสกัดสมุนไพรเข้มข้นนะคะ อ้อใช้ 1 ฝาค่ะ ผสมน้ำ1แก้ว น้ำแก้วหนึ่งก็ประมาณ 200 ml หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ถ้าเพิ่งเริ่มทานอาจจะเจือจางก็ได้นะ ก็คือขวดเนี้ย ผสมได้เยอะมากๆเลยนะคะ กว่าจะหมด แล้วก็เดี๋ยวอ้อแปะลิงก์ Shopee ของร้านที่อ้อซื้อให้นะคะ หรือว่าใครอยากซื้อกับอ้อโดยตรงนะ เพราะว่าอ้ออะ ล็อตเนี้ยอ้อซื้อมาเยอะมาก แล้วอ้อก็ไม่ได้ทานเยอะ เพราะอ้อไม่ได้เป็นไทรอยด์แล้วแหละ อ้อซื้อตอนที่ Shopee มีส่วนลดนะคะ ก็เลยได้ราคาที่ถูกก็เอามาแบ่งเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ก็อีกนานกว่าจะหมด ก็ สั่งซื้อกับอ้อโดยตรงนะคะ 1 ขวด 220 บาท 3 ขวด 600 บาท ส่งฟรีค่ะ เรามาพูดถึงประโยชน์ของน้ำสกัดสมุนไพรนะคะ ว่าสมุนไพรแต่ละชนิดช่วยอะไรบ้าง ใบย่านางช่วยปรับสมดุลร่างกายโดยรวมนะคะ ลดอาการอักเสบ ทั้งภายในและภายนอก ใบย่านางเขามีฤทธิ์เย็นนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งแบบมันจะมีความร้อนๆทานสมุนไพรฤทธิ์เย็นช่วยได้ค่ะ แล้วก็ใบเตยช่วยบำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย ลดอาการปวด บรรเทาอาการเจ็บคอ สมอไทยช่วยขับของเสียในร่างกายนะคะ ช่วยขับน้ำเหลือง เชียงดาช่วยบำรุงโลหิต สร้างความสมดุลของเลือด ใบบัวบกช่วยบำรุงสมองและความจำนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาด้วย ดอกสายน้ำผึ้งช่วยระบบทางเดินหายใจ ฟอกเลือดให้สะอาด ขับความร้อนถอนพิษไข้นะคะ แล้วก็ดอกเก๊กฮวยช่วยดับกระหายคลายร้อน เพิ่มความสดชื่น ช่วยระบบขับถ่ายและการย่อยอาหาร ก็คือเหมาะมากๆกับหน้าร้อนเช่นนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากรักษาสุขภาพ หรือว่าท่านใดที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ต้องการดื่มน้ำสกัดสมุนไพรน้ำใบย่านางนะคะ ตัวนี้ก็ผสมได้เยอะเลยค่ะ คุ้มค่า